สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะก็เราพบมาเจอกับช่องนัยโพธิชาแนลใน FC ล่าสุดเราก็บุกมาตลาดนะพี่น้อง นะเป็นตลาดที่ FC อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร เรามา ซื้อกุ้งนะ FC ทุกท่านนะ ป้าผู้สาวงามแต่น้อนะ โอ้ เรามาซื้อกุ้งนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ พอดีว่าเดจังกึมนะอยากจะกินกุ้งนะ FC อยากจะกินกุ้งมากนะครับก็เลยจำเป็นต้องพามาซื้อ แล้วก็จะซื้อหมูกระทะนะครับ ซื้อหมูกระทะไปเลี้ยงนะ ซื้อหมูกระทะไปเลี้ยง ครอบครัวนะ FC นะ ซื้อหมูกระทะไปเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ซื้อกุ้งนะสัก1 กิโล นะเพราะว่ากุ้งมันแพงนะ FC ก็เลยซื้อแค่โลเดียวพอ ส่วนหมูกระทะก็หลายคนกินเนาะ นะครับนะญาติพี่น้องนะไม่ใช่แค่ครอบครัวผมใน FC นะลูกพี่ลูกน้องก็นะครับ มากินด้วยนะ เมื่อกี้ก็นะบอกหลายคนอยู่ว่ามากินหมูกระทะเด้อ นะเดี๋ยวเลี้ยง นะ FC ท่านก็จะซื้อไปสัก 1,000ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ซื้อหมูกระทะไปสัก 1,000นะ FC โอ้ได้มาแล้วนะ FC ไหน
1 กิโล
1 กิโลเท่าไหร่นี่
180
180 บาท
นี่ไงแบงค์500ก็เหลือค่ะ
ไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ไม่น่าเชื่อว่าคนเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน นะคนแบบโอ้โหหนักแน่นเลยนะต่อคิวซื้ออาหารทะเลนะ FC ซื้อของสดนะ ดู เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อหมูกระทะกันต่อนะท่านผู้ชมทุกท่าน นะเราได้กุ้งมาแล้ว1 กิโล เดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูกระทะไม่รู้ที่ไหน
กุ้งอันนี้เราจะย่างกินคนเดียวนะ
นะ เราก็จะ ไปซื้อหมูกระทะนะเลี้ยง
เพราะว่าเราไม่กินหมูกระทะ
ญาติๆนะ FC ร้านหมูกระทะอยู่ตรงไหนนะ
นี่ขี่ไปเข้าเลนนี้เข้าเลนนี้
เดี๋ยวไปซื้อหมูกระทะนะ FC เราก็มาถึงร้านหมูกระทะแล้วนะ FC ทุกท่านนะครับ นะ หมูกระทะนะ FC ทุกท่านนะ โอ้โหเดี๋ยวยังกึมก็หน้าไปตรง ไปที่ร้านหมูกระทะนะ เดี๋ยวเราจะตักกลับบ้านนะ FC ทุกท่านนะ เมื่อกี้ได้ยังกึมก็เดินมาบอกใน FC ราคานั่งกินที่ร้าน 179 ไปกินที่บ้าน 199 บาทนะ FC นะมันจะแพงกว่านะ ถ้าซื้อกลับไปกินที่บ้านนะ ถ้ากินที่ร้านก็ 179 นะฮะ เออ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตลงไปเลือกใน FC ว่าจะกินอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะ ขอไปเลือกก่อนเนาะนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ